สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยครับ วันนี้ผมมาเล่น Minecraft วันนี้จะมาเล่นแมปไอ้นี้แล้วกัน วันนี้จะเอามาเอาชีวิตรอด เสียงไม่ดังมันก็แปลกอะถ้าแรกๆกันอัดลงเพิ่งลงไป เดี๋ยวพิมพ์ก่อน เอาชีวิตรอด Normal Easy ก็ เบาก่อน เอ้ย นี่มัน โอเค รอกันไปนะครับ ว่างนี้ผมร้อนอย่างแรง อัดเที่ยง ไม่ใช่เที่ยงดิ บ่ายโมง นี่กี่โมงวะ ยังมีใครโทรมานะเว้ย นั่นน่ะกลัวเลย รอก่อน รอก่อน โอเค เดี๋ยว ผิดพลาดอิเล็กทรอนิกส์ลืมเปลี่ยนจาก นี่ ไอ้บ้าเอ้ย เปลี่ยนก่อน เปลี่ยน Survivor โอเค จะไม่กระตุกวะนิดนึงนะ ตกนิดนึง ไม่ใช่อะไรมันแดก frame rate เยอะ เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวดูก่อน มันกิน CPU เท่าไหร่วะเนี่ย ไม่ใช่ ยังไม่หายอีก ยังไม่หายอีก คุณ HD HU R โอ้ย เอาไปเป็นความจาง โอเค ตกช่างแม่งแล้วกัน เล่นไป ตัดไม้ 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 เดี๋ยว วันนี้เดี๋ยวคลิป แรกแล้ว EP แรกไหมครับ ผมจะมาเอาชีวิตรอดแต่ว่ายังไม่สร้างบ้านเดี๋ยวผมต้อง ทำไอ้พวกนี้ก่อน ตัดไม้แรกๆ พอก่อน ครับ เดี๋ยวลืม เอามา ครับโต๊ะครับต่อ สติ๊ก แม่งอยากกับไม้ไหวบ้าเอ้ยเอา โปรกับ ไม่ใช่โปรไอ้ pickaxe กับขวานไอ้จะคาบขวานซ้ำทำไม โอ้ยตายตายตาย เอาช่างมันแล้วกัน โอ้ยจอ แม่ ตกใช้ได้จริงๆ เดี๋ยว กิน มันกินเยอะจริงๆเนี่ย ความมองไกลก็น่าจะประมาณ8พอ นั่นก็มองไกลเกิน อยู่กลางๆอันนี้ ไอ้นี่คือ ความ มาหิต ยังชั่ว แต่ว่ายังไม่ลื่นมากอะไรเนี่ย แต่ก็เล่นได้ ตัดไปตัดไป เสยเลย นี่ ทำที่ นี่ เปิดพิกัดสิ ตั้งค่าบ่อยชะมัด เอา โอ้ ไม่ต้องใช้ pickaxe แล้วแหละ จะ เจาะไอ้พวกไป พวกไม้พวกไม้ โอ้ โอ้ นี่ ไม่มีไม้มันก็ แบบนี้แหละ อัดไปเรื่อยๆ ได้ทานมาแล้วได้ทานมาแล้ว ภารกิจวันนี้ อยู่ให้รอดได้1คืน นะ ถ้าผ่าน1คืน คลิปจบก่อน คลิปหน้า ผ่านคืนสุดท้าย ไป เล่นจนถึงเอนเดอร์ดราก้อน มันมืดจริงๆเลย เชี่ยเกือบตก พูดไม่เก่งเลยเว้ยแม่งเอ้ยปากยังไม่มากตอนนี้ เอาละเอาละ จะลงรูแล้วขึ้นไม่ได้เนี่ยนะ ไม่ตาย ลงแบบนี้ได้เว้ย โอเค ไอ้บ้ามันติดหัว โอเค ครับ ทีนี้ pickaxe หิน ดาบ stick no stick แล้ว stick โอเค stick เอามานี่เดี๋ยว เอากล่องมาสองกล่อง เรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อย เอา โอ้ย เอาขวานจามแม่งเลย วางด้านผิดพลาดอีเล็ก แกะเว้ย เดี๋ยวทำ นี่ก่อน เอ้ย ร้อน ไม่ได้เปิดพัดลมครับ ทำแหล่งนี้ก่อน ดี ดูอาทิตย์สิ โอ้พระอาทิตย์ได้ตกแล้ว ต้องรีบแล้วแหละ อ้าวหมดไอ้จ้า มันก็มีเท่านี้แหละ เดี๋ยวทำ ห้องใต้ดินก่อน ขุด ไอ้พวกนี้ ฐาน Normal. ขุดไปขุดไปขุดมา ขุดไปขุดมาขุดได้ยังไม่เสร็จเลย ขุดไปเรื่อยๆ นี่ไง ดวงตาเด่นไอ้ ดวงตาแมงมุม เชี่ยไอ้มันก็หมดแล้วด้วย ตัดไม้เพิ่ม เอาไม้โอ๊กมา เอาเราไม่ได้ไม้โอ๊กมาเนี่ยนะ เอาได้มาแล้ว ชิบหายตัวนี้ ทุบ ต้องและต้อง ลืม 7 เดี๋ยวทำ แบบนี้ก่อน แรกๆ ทำมันนี้ก่อน โอเค เหี้ยตกเรื่อยๆเลย เร่งเร่ง อืม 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 อืมอืม อืม อืม นี่ มันมีอะไรบ้างวะเนี่ย ตอนนี้คืนค่ำคืน จะใกล้เที่ยงคืนของในเกมนะไม่ใช่ชีวิตจริง ชีวิตจริงแดดร้อนชิบหายหมด แดดร้อนมาก มืด แวววับจริงๆ ตัดไม้ จะโดนหอกป่ารีบขึ้น อย่างค่ำคืนนี้ มันก็ easy ไปนะ ค่ำคืนแรกเดี๋ยวถ้าค่ำต่อไปแล้ว อยากไม่ easy แน่นอน นะ ความเงียบนี่มันมาเยือนจริงๆ ไม่ใช่อะไรนะคนอัดเนี่ยแหละ เงียบกริบเลย ทำไมเข้าไม่ได้สักทีวะ เข้าได้สักที ทำเรื่อยๆ แล้วตอนนี้มัน ตอนนี้ก็ตีหนึ่งในเกม ค่ำคืนนี้มันก็จะใกล้จะภารกิจสำเร็จแล้ว โอ้ โอ้ แม่งกับข้าวไม่ได้แดก ต้องแดกนี่แก เนื้อซอมบี้เนี่ยเลยกินไปเลย อี ไม่มีอะไรเลย อืม อืมอืม อืม อืม อืมอืม จีวานั้นเนี่ย ก็ทำการขุดแร่ไป ไม่ ครับนี่มัน โอ้ เช้าแล้ว โอ้ เอ้ยติดไร ติดไร ไรติดไร โอ้ยร้อน เช้าแล้ว โอเค ดีแล้ว เป็นยังไงบ้างครับ คลิปนี้ ผมก็ สำเร็จภารกิจเรียบร้อยแล้ว สำหรับคนที่ชอบก็กดไลค์ชอบมากๆกดแชร์กด Subscribe สำหรับวันนี้ผมก็ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย